สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่แบบว่าสำคัญสุดๆเลย แต่บางทีก็ถูกมองข้ามไปนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการสำรวจดินครับผม บอกเลยว่าเป็นก้าวแรกที่ขาดไม่ได้จริงๆสำหรับทุกโครงการก่อสร้างเลย เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่าพื้นดินที่เรากำลังจะสร้างตึกใหญ่ๆ สวยๆ ทับลงไปเนี่ย เอ๊ะข้างใต้มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ มันอาจจะเป็นความเสี่ยงที่เรามองไม่เห็นนะครับ แต่กลับพร้อมที่จะสั่นคลอนโครงการมูลค่ามหาศาลของเราได้เลย เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้กันแบบเคลียร์ๆนะครับ เราจะค่อยๆ ไล่เรียงดูกันไปทีละสเต็ปเลย ตาม 5 หัวข้อนี้เลยครับ ตั้งแต่คำถามแรกเลยว่าทำไมต้องทำไปจนถึงว่า พอทำแล้วเราได้อะไรกลับมาบ้าง มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยทำไมเราต้องมาเสียเวลาเสียเงินทำเรื่องนี้ด้วย ก็เพราะว่าการสร้างอาคารโดยที่เราไม่มีข้อมูลดินอยู่ในมือเลยเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับการลงเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะครับ โดยมีอนาคตของทั้งโครงการเป็นประกัน ซึ่งมันเสี่ยงมากๆเลย ถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ การสำรวจดินเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่หมอตรวจเช็คร่างกายคนไข้อย่างละเอียดเลยครับ ก่อนที่จะลงมือผ่าตัดใหญ่ เพื่ออะไร ก็ให้เพื่อรู้ไงครับว่าจะต้องวางแผนการรักษายังไง ป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วนี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเราข้ามขั้นตอนนี้ไป เริ่มตั้งแต่การออกแบบที่ผิดพลาดไปเลย เลือกฐานรากที่รับน้ำหนักอาคารไม่ได้จริง งบประมาณที่บานปลายแบบควบคุมไม่อยู่ และที่เลวร้ายที่สุดเลยนะครับ คือการพังทลายของโครงสร้าง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเด็ดขาด เอาละครับ มาดูกันต่อในส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของการวางแผน จริงๆ แล้วการสำรวจที่ดีเนี่ย มันไม่ได้เริ่มตอนที่เครื่องจักรเริ่มเจาะลงไปในดินนะครับ แต่ว่ามันเริ่มตั้งแต่การเตรียมตัวที่ดีต่างหาก ก่อนที่ทีมช่างจะเอาเครื่องมือหนักๆ เข้าไปในพื้นที่เนี่ยนะครับ เขาจะต้องเช็ค 3 ข้อนี้ก่อนเสมอเลย อย่างแรกเลยคือทางเข้าเนี่ย กว้างพอให้เครื่องจักรเข้าไปทำงานได้สะดวกไหม 2 คือใต้ดิน มีพวกท่อประปา ท่อระบายน้ำ หรือสายเคเบิลอะไรฝังอยู่หรือเปล่า อันนี้ต้องระวังมาก และ 3 คือ มองขึ้นไปข้างบน มีสายไฟแรงสูงพาดผ่านไหม เรื่องความปลอดภัยนี่ต้องมาก่อนเสมอเลยครับ มาถึงส่วนที่ 3 กันแล้วครับ ทีนี้แหละเราจะมาเปิดกล่องเครื่องมือของนักสืบใต้ดินกัน ว่าพวกเขามีอุปกรณ์เจ๋งๆ อะไรบ้าง ที่จะมาไขความลับที่อยู่ใต้เท้าเรานี่ ในบ้านเราเนี่ยเราจะเห็นเครื่องเจาะอยู่ 2 แบบหลักๆ นะครับ แบบแรกคือแบบ 3 ขา หรือ tripod rig ตัวนี้จะคล่องตัวมากเลย เหมาะกับที่แคบๆ หรือที่ที่เข้าถึงยาก แต่ข้อจำกัดของมันก็คือกำลังครับ อาจจะเจาะดินแข็งๆ ไม่ค่อยไหว ส่วนอีกแบบคือ rotary rig โอ้โห ตัวนี้คือกำลังหลักของวงการเลยครับ เจาะทะลุได้ทุกสภาพดินและหินเลย แต่ก็ต้องแลกมากับขนาดที่ใหญ่โต แล้วก็ต้องการพื้นที่ทำงานที่กว้างขวางหน่อยครับ ส่วนเทคนิคที่นิยมใช้กันมาก ๆ เลยในบ้านเราก็คือ wash boring ครับ หลักการมันก็ง่าย ๆ เลยคือการใช้น้ำแรงดันสูงฉีดลงไปในหลุม เพื่อดันเศษดินให้มันลอยขึ้นมา วิธีนี้จะ work มาก ๆ กับดินเหนียวอ่อน ๆ อย่างในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนี่แหละครับ เหมาะสุด ๆ เลย มาถึงส่วนที่ 4 ซึ่งเป็นหัวใจของการสำรวจเลยครับ นั่นก็คือการเก็บหลักฐานชิ้นสำคัญ หรือก็คือตัวอย่างดินนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวอย่างดินนี่แหละครับ ที่จะบอกเราได้ทุกอย่างเกี่ยวกับสภาพของพื้นดินตรงจุดนั้นเลย ตัวอย่างดินเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆ อย่างแรกเลยคือแบบไม่ถูกรบกวนหรือ undisturbed อันนี้จะถูกเก็บอย่างประณีตบรรจงที่สุดเลย เพื่อรักษาสภาพเดิมๆของมันไว้สำหรับทดสอบกำลังของดินโดยเฉพาะ ส่วนอีกแบบคือถูกรบกวนหรือ disturb อันนี้จะได้มาจากการตอกกระบอกลงไปแรงๆเลย ซึ่งแม้โครงสร้างดินมันจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ก็ยังเหมาะที่จะเอาไปจำแนกชนิด แล้วก็คุณสมบัติทางกายภาพของดินได้อยู่ครับ โอ้โห จุดนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ การเก็บรักษาตัวอย่างดินเนี่ยต้องทำอย่างดีที่สุดเลยนะ แค่การสั่นสะเทือนหรือโดนความร้อนนิดหน่อยระหว่างขนส่ง ก็สามารถทำให้คุณสมบัติของดินเปลี่ยนไปได้แล้ว ซึ่งถ้ามันเปลี่ยนไปเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การคำนวณที่คลาดเคลื่อนในการออกแบบได้เลยนะครับ น่ากลัวมาก แล้วการทดสอบที่ใช้กันแพร่หลายที่สุดในโลกเลยก็คือ SPT นี่แหละครับ หลักการง่ายๆก็คือ เขาจะตอกกระบอกเก็บตัวอย่างลงไป 3 ช่วงนะครับ ช่วงละ 6 นิ้ว เราจะไม่นับจำนวนครั้งที่ตอกในช่วง 6 นิ้วแรก แต่เราจะนับจำนวนครั้งที่ตอกใน 2 ช่วงสุดท้าย คือช่วง 6 นิ้วกลางกับ 6 นิ้วล่างสุด เอามารวมกัน ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเราเรียกมันว่า N value ครับ แต่ว่าค้อนที่ใช้ตอกก็มีผลอย่างมากเลยนะครับ ค้อนแบบโดนัทที่ใช้แรงคนยกเนี่ย พลังงานมันจะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ ส่วนค้อนนิรภัยก็จะดีขึ้นมาหน่อย แต่ที่ดีที่สุดและแม่นยำที่สุดเลยก็คือค้อนอัตโนมัติครับ เพราะมันควบคุมการปล่อยตุ้มน้ำหนักได้เป๊ะทุกครั้งเลยทำให้ได้พลังงานที่สม่ำเสมอ และผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือที่สุดนั่นเอง และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ เราจะมาดูกันว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราเหนื่อยยากเก็บกันมาเนี่ย มันจะกลายไปเป็นพิมพ์เขียวที่สำคัญสุดๆสำหรับการออกแบบได้ยังไง ผลลัพธ์สุดท้ายที่วิศวกรทุกคนรอคอยเลยนะครับ ก็คือ Soil Profile หรือที่เรียกกันว่า Boring Log นั่นเองครับ ว่าง่ายๆ มันก็คือแผนที่ฉบับสมบูรณ์ที่บอกรายละเอียดชั้นดินทั้งหมดเลย ช่วยให้เราเห็นภาพรวมของโลกใต้ดินได้แบบชัดเจนมากๆ และใช้ในการตัดสินใจออกแบบได้อย่างแม่นยำที่สุดครับ แล้วค่า N value ที่เราได้มาล่ะครับ เอาไปทำอะไรต่อ มันคือตัวเลขมหัศจรรย์เลยนะ ที่วิศวกรใช้ประเมินได้ทั้งความแน่นของชั้นทราย และความแข็งของชั้นดินเหนียว ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันจะถูกนำไปใช้คำนวณและออกแบบฐานรากที่แข็งแรง และเหมาะสมที่สุดสำหรับโครงการนั้นๆครับผม แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ค่า N value ที่ได้จากหน้างานเนี่ยยังไม่ใช่ค่าสุดท้ายนะ มันยังเป็นข้อมูลดิบอยู่ครับ จะต้องถูกนำมาปรับแก้ตามประสิทธิภาพพลังงานของค้อนที่ใช้ตอกด้วย เพื่อให้ได้ค่ามาตรฐานที่เรียกว่า N60 ซึ่งค่านี้แหละครับที่สะท้อนคุณสมบัติดินที่แท้จริงได้ดีกว่า และเป็นค่าที่วิศวกรทั่วโลกใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันครับ สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันก็คือ โครงสร้างที่แข็งแกร่งเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นที่คอนกรีตหรือเหล็กเส้นนะครับ แต่มันเริ่มต้นที่ข้อมูลที่แข็งแกร่งและน่าเชื่อถือต่างหาก แล้วโครงการของเราล่ะครับ ยืนอยู่บนข้อมูลที่แข็งแกร่งพอแล้วหรือยัง